คนปีนต้นไม้อยู่แม่นหยังกันเนี่ย
เอา
เอ้ย
มึงเป็นแมวไม่ได้เป็นลิง
ก็อยากปีนนะก็อยากปีน
ไม่ได้เป็นแมวไม่ได้เป็นลิงอีเดลงมาแล้ว
ปกติฟันปกติอยู่สิ
มานี่เร็วๆอ้า
นี่เราแต่
เอาเออเออเออสู้เขาสู้เขา
เอาเอาวันนี้เอาตกเขาได้ไหม
นี่
ตกตกตกเดี๋ยวนี้เราอยากกินต้มเขา
เออเดี๋ยวอยากลงอ่ะ
ทายต้มเขาสู้กินเนี่ย
โอ้ขี้ข้าน เดี๋ยวอยากลงแล้วอีแม่
กินผักกระแยงเป็นบ่
นี่คือผักกระแยง เอาบ่เคยยินแต่หอมดอก
เดี๋ยวอยากลงแล้วอ่ะ
ผักกระแยงยามฟ้าแดงตกลง
หูอยู่เต็น บ่ฮู้ว่าเป็นใบอีหยัง
เป็นใบมิ้นมิ้นดอก
ต้องเห็นจังสิคิดออก เปิดมาให้เบิ่ง
อย่าอย่า
โอ้
อย่าอย่า
แค่
ล่าสุด
โอ๊ย ไปเอาไป
ล่าสุด
ไปไม่ใช่ตัว
ล่าสุด
อีฝ่ายมันพี่ตัว
อ้ากูเสียมันจังไหนล่ะ
ว่าอีสันดานนี่นะ
กูว่ากูบอกแล้ว
กูสิเตะแม่นพุ่นเด้ปะเนี่ย
ย่าดิแม่
อีห่านี่กูบอกว่าจะตก เดี๋ยวก็รู้โอ้ยอีมึนไง
โอ้ยเดี๋ยว
กูบอกว่าเป็นแมวไม่ได้เป็นลิง
ขอเดียวดีวะ
ไล่สดก่อนว่ามีเวียก
เดซี่
สอบแล้วเหรอบอก เราไม่ได้สอบอ่ะ
เดซี่
ป้า
เดซี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ่บ่น้ำแล้วบัดนี้เครียด อือเครียดแล้วบัดนี้เครียดแล้ว